สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หนอนหนัง Channel นะครับ Primitive War เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มาแบบงงๆ ผมก็ว่า เอ๊ะ หนังเหี้ยอะไร Primitive War อีกอย่างหนึ่งคือช่วงที่มันโปรโมทก่อนหน้านี้เหมือน hype กันมาก อารมณ์แบบว่าเอาหนังเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับ Jurassic World อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มีกระแสว่าแบบด้อยค่าว่า เฮ้ย หนังเรื่องนี้ทุนต่ำเว้ย เกรด Z เกรด X เกรด Y อะไรอย่างนั้นน่ะ เอาจริงๆผมอยากจะรณรงค์มากเลยอ่ะให้ทุกคนเลิกใช้แบบเอ้นี่หนังเกรด D หนังเกรด F หนังเกรด X เกรด Y เกรด W เกรด Z อะไรอย่างเงี้ยคือการพูดว่าหนังเรื่องนี้เกรด Z เกรดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดมาในยุคหลังแรกเริ่มเดิมทีอ่ะไอ้เกรด B เนี่ยมันไม่ได้เป็นการให้เกรดนะแบบเกรด A B C อะไรอย่างนั้นไม่ใช่หนังเกรด B เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยก่อนย้อนไปนานสมัยแบบถ่ายฟิล์มอะไรอย่างนั้นนะโรงหนังในเมืองนอกมันก็จะมีโรงหนังหลายแห่งนะครับการแข่งขันมันสูงมันจะมี ช่วงที่เหมือนกับระหว่างสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยหนังใหม่ไม่มาเอ๊ะทำยังไงดีวะซึ่งโรงหนังอ่ะเขาก็ต้องหาหนังอะไรมาฉายโรงหนังในยุคนั้นน่ะเขาก็เลยแยก position หนังเป็นเกรด A กับเกรด B ซึ่งหนังเกรด A ก็คือหนังบล็อกบัสเตอร์ฉายทั่วไปหนังที่เข้าในตลาดอ่าประมาณนั้นหนังจากค่ายดังที่ต้องเข้าอยู่แล้วเป็นหนังเกรด A แล้วตัวโรงหนังแต่ละที่อ่ะก็สร้างหนังเกรด B ของตัวเองส่วนใหญ่หนังเกรด B ในยุคสมัยก่อนแรกเริ่มเดิมทีมันก็เลยเป็นหนังจากแบบเหมือนทุนจากโรงหนังนั้นๆงบจำกัดคนที่จะมาได้งบตัวนี้ไปทำหนังก็คือไม่ต้องเป็นผู้กำกับดังก็ได้อะแค่มึงทำหนังเหี้ยอะไรก็ได้ให้มันอยู่ในงบเนี้ยพอแล้วเอาง่ายๆคือหนังเกรด B ในสมัยก่อนมันเริ่มต้นจากการที่ถูกจำกัดและนิยามว่าหนังเกรด B คือหนังฉาย ระหว่างที่หนังเกรด A มันไม่มีมันก็เลยส่งผลให้ฟอร์มของหนังเกรด B มันดูเป็นหนังทุนต่ำหนังแบบถ่ายง่ายๆ location น้อยตัวละครไม่กี่ตัวพอมันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณมันก็เลยส่งผลให้ตัวผู้กำกับเขาก็ต้องใส่ไอเดียเข้าไปใส่ไอเดียแบบเตลิดเปิดเปิงฉูดฉาดแบบอะไรก็ตามที่หนังเกรด A หรือหนังบล็อกบัสเตอร์เขาไม่ทำหนังเกรด B ก็จะทำเออบางทีมีการแบบติดเรทให้ได้มากที่สุดเห็นฉากโป๊เปลือยเห็นเลือดสาดเลือดเสิร์ดอะไรอย่างเงี้ยจนยุคต่อมาเนี่ยหนังเกรด B ก็ถูกใช้เป็นข้อจำกัดของหนังทุนต่ำหนังนอกกระแสที่ใช้งบประมาณจำกัดแต่ไอเดียฉูดฉาดความคิดสร้างสรรค์ใส่ลงไปจนเนี่ยต่อมาเนี่ยก็อาจจะมีการขยายความเข้าใจคือจริงๆผมเข้าใจนะมันเป็นเรื่องยุคสมัยอะนะพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็เกิดคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นบางทีคำศัพท์เก่าแต่ความหมายมันเปลี่ยนมันเลยทำให้ความเข้าใจมันแบบอาจจะผิดเพี้ยนจากแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแบบการเอาคำว่าหนังเกรด B มาใช้จัสหนังว่าแบบเอ้ยหนังเรื่องนี้เกรด B หนังหนังห่วยหนังกระจอกเหมือนอย่างแบบปัจจุบันมีงอกหนังเกรด Z คุณเห็นว่าคอมเมนต์บางทีเกรด D หนังเกรด C ห่วยกว่า B อีกอะไรเงี้ยคือพอมันเป็น position เนี้ยมันเลยทำให้เหมือนเป็นการ judge หนังไปหน่อยเพราะไม่ว่ามันจะมีวิวัฒนาการของคำศัพท์ยังไงก็ตามอ่ะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆอ่ะสิ่งที่ไม่ควรผิดเพี้ยนคือเจตนาของมันถูกไหมครับคือคำว่าหนังเกรด B อ่ะแรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบบจะจัดว่าแบบเฮ้ยหนังเรื่องไหนห่วยเอาคำว่าเกรด B ไปเลยหนังเรื่องไหนห่วยเอาคำว่าเกรด B ไปเลยอะไรเงี้ยยิ่งยุคต่อมาเฮ้ยเฮียห่วยกว่า B ก็เป็นหนังเกรด C หนังเกรด Z อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนั้นน่ะมันดูไม่แฟร์กับหนังอ่ะแต่ Primitive War เนี่ยก็ไม่ใช่หนังที่ดีกูบอกเลยหนังเรื่องนี้บทเหี้ยมาก setup ของ Primitive War เนี่ยมันเหมือนกับมึงนั่งคุยกับลูกอ่ะ <laughs> เหมือนมึงนั่งคุยกับลูกตอนเช้าแล้วแบบพ่อจะทำหนังอ่ะแต่ไม่รู้จะเขียนบทไงดี <laughs> ถ้าพ่อจะทำหนังสักเรื่องลูกอยากเห็นอะไรเด็กก็อาจจะแบบอยากเห็นไดโนเสาร์อยากเห็น รถถังอยากเห็นทหารยิงปิ้ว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 รถถังกับไดโนเสาร์ยิงปิ้ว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 มีทหารปิ้วปิ้วปิ้ว บวกลงกันแม่งเลยเหี้ยรวมกลายเป็นโกโก้คันไอ้เหี้ยคือใน Primitive War เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนไปสงครามเวียดนามแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งโซเวียตมีการทดลองเกี่ยวกับเหมือนรูหนอนน่ะ เออข้ามมิติอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาสร้างไอ้ประตูรูหนอนส้นตีนอะไรนี่มาเพื่อที่จะใช้ในการทหารนี่แหละตลบหลังโค่นทำลายอเมริกันอะไรอย่างนี้เออประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การทดลองนั้นผิดพลาด เข้าทาง <laughs> แทนที่มันจะเหมือนเป็นรูหนอนย้อนไปปั๊บแล้วไปทำลายอเมริกันไปลอบโจมตีนู่นนี่ไม่มันย้อนไปไกลเกินเออมันไปไกลเกินมันไปนู่นเลยยุคไดโนเสาร์ แล้วประตูไอ้รูหนอนตรงเนี้ยก็เปิดค้างไว้ในเรื่องมันไม่ดอกก็ค้างไว้นานแค่ไหนแต่มันก็นานพอสมควรแหละเพราะความรู้สึกกูคือแบบโอ้โห ยกมาทั้งยุคเลย <laughs> โอ้โหเหมือนมึงเดินออกมาหมดเลยอะไดโนเสาร์ในยุคนั้นอะเหมือนมึงเดินมาหมดเลยเฮียไดโนเสาร์ส้นตีนมาหมดกินพืชกินเนื้อ ทีเร็กซ์ก็มาแรปเตอร์เออเดินออกมาเหมือนกัน
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
<laughs> แม่งเต้นกันออกมาโอ้โหออกมาทั้งยุคอะเออน่าจะเปิดไว้นานอยู่มันจะมีทีมหนึ่งหน่วยของทางฝั่งอเมริกันนี่แหละที่เขาส่งไปก่อนในพื้นที่ที่มีไดโนเสาร์พวกนั้นน่ะตอนแรกอ่ะเขาไม่รู้ไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรเลยส่งทีมนี้ไปเพราะว่าเขาจะไปชิงเทคโนโลยีใครครอบครองไอ้เทคโนโลยีนี้ได้ก็จะได้ครอบครองเหมือนแบบอาวุธร้ายแรงที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้อำนาจไปใช่ป่ะเออเขาก็ส่งไอ้หน่วยนี้เข้าไปแต่ว่าพอส่งเข้าไปปั๊บแม่งหายบังเอิญว่าหน่วยของพระเอกอ่ะมันเป็นหน่วยแบบ เก่งนี่หว่า ช่วยตัวประกันมาได้ทำภารกิจสำเร็จโหยมีผลงานเฮ้ยผลงานดูดีเขาก็เลยเชิญมาเชิญเชิญส่งส่งการ์ดเชิญมา <laughs> ส่งการ์ดเชิญมาตอนแรกมันทำภารกิจมันจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแดกเบียร์โว้ยกลับบ้านแดกเบียร์เว้ยเฮียสักพักเฮียไม่มีงานต่อเฮียไม่ต้องแดกแล้วเบียร์ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งอีนายพลนายพันอีหัวหน้าเนี่ยเรียกหัวหน้าแล้วกันนะไอหัวหน้าเนี่ยมันตามไอ้พวกนี้มาไม่บอกเฮียอะไรสักอย่างบอกแค่ว่าภารกิจมึงอ่ะเข้าไปในพื้นที่นี้อ่ามันมีทีมของกูก่อนหน้านี้ที่เข้าไปปั๊บแล้วแม่งหายไปเลยคือแบบวิทยุสื่อสารก็ติดต่อไม่ได้คือแบบเฮียหายไปแบบหายไปปริศนาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพอไอ้พวกนี้ถามว่าเฮ้ยอ่ะสมมุติกูเจอหรือไม่เจอมึงนึกภาพป่ะว่าภารกิจคือแบบเข้าไปเหมือนยืนยันตัวตนน่ะ ว่าแบบเอ้ยไปเช็คว่าเอ้ยหน่วยกูตอนนี้สภาพเป็นไงเป็นหรือตายเข้าไปยืนยันตัวตนแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าทางหนีทีไล่ยังไงยืนยันตัวตนเสร็จถอนกำลังเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่บอกพูดแต่ความลับความลับอารมณ์ประมาณว่าแบบเข้าไปเช็คอินให้ได้ก่อนเถอะว่าแบบทหารกูยังอยู่ไหมถ้าตายก็เช็คมาตายหมดกี่คนเนี่ยตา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 ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วแม่งถามเฮียอะไรก็ไม่ตอบความลับความลับตอนแรกอ่ะมันพูดว่าความลับความลับกูก็นึกว่ามึงจะรู้ว่าแบบเออมันมีไดโนเสาร์หลุดมีอะไรสุดท้ายเอ้ามึงไม่รู้นี่ มึงไม่รู้มึงทำทรงเลย <laughs> มึงทำทรงรู้อ่ะสุดท้ายมึงก็ไม่รู้แต่แม่งที่ประหลาดสุดคือมึงไม่รู้นะแต่ที่โต๊ะทำงานมึงอ่ะมันจะมีกล่องอันนึงคุยกับทหารเสร็จปั๊บมันจะมีกล่องอันนึงในกล่องนั้นมีเล็บคาดว่าน่าจะเป็นเล็บของแรปเตอร์แหละเพราะว่าเล็บมันอันโอ้โหมันใหญ่อยู่นะมันโอ้โหมันเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยมันใหญ่มากนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าแบบเหมือนจะเป็นเล็บของทีเล็กได้ไงก็น่าจะเป็นเล็บของพวกแรปเตอร์แล้วเนี่ยมีเล็บอยู่พวกพระเอกอ่ะก็ถูกส่งเข้าไปส่งไปว่าก็เจอดิอุ้ยเหี้ยไดโนเสาร์เต็มเลยสัตว์ซึ่งเอาจริงๆนะหนังเรื่องนี้ผมว่ามันมีดีตรงที่มันบิ้วไดโนเสาร์อ่ะน่ากลัวอยู่เออจริงๆนะผมว่ามันบิ้วไดโนเสาร์น่ากลัวอยู่นะไอ้พวกทีมพวกเนี้ยมันเข้าไปอ่ะแล้วมันก็เข้าไปเจอไดโนเสาร์มันก็ไปแบบผจญภัยนู่นนี่ไปเจอไอ้ด็อกเตอร์ฝั่งโซเวียตเป็นด็อกเตอร์ผู้หญิงไอ้ด็อกเตอร์คนเนี้ยมันบอกว่ามันอะคือหนึ่งในทีมงานที่ไอ้นี่แหละสร้างไอ้ประตูส้นตีนนี่แหละมันก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรอย่างนี้หรอกมันก็รู้ว่าแบบมันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงก็รู้ฝั่งโซเวียตนะนะมันก็มีสองทางให้มึงเลือกทำกับตายถ้าไม่อยากตายต้องทำถ้าไม่ทำมึงก็ตายอ่ะมีแค่นี้ไม่มีหรอกไม่ทำแล้วกลับบ้านนอนตีพุงไม่มีโอ้ยใครอยากตายใช่ป่ะก็ต้องทำโดนบังคับทำอะไรอย่างนี้แล้วแบบเขาฆ่าหมดเลยนะใครที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกนี้เขาฆ่าปิดปากหมดซึ่งมันก็จะมีหลายๆซีนนะระหว่างนั้นน่ะที่มันให้เห็นแบบไดโนเสาร์กินพืชมั่งเป็นซีนจับกวางเป็นซีนอะไรเพราะว่าอ่ากลุ่มพระเอกที่ไปอ่ะพอไปถึงปั๊บมันก็แบบไม่ทันได้ตั้งตัวไงเพราะไม่ได้ข้อมูลเหี้ยอะไรเลยเขาไม่บอกส้นตีนอะไรเลยเขาบอกแค่ว่ามึงมึงไปเซเว่นหน้าปากซอยนะเช็คอินเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยโทรมาแล้วเดี๋ยวกูจะบอกว่าต้องทำอะไรต่อไปอ่ะ <laughs> <laughs> กูแบบไอสัตว์พอมาถึงแม่งก็ตั้งตัวไม่ถูกไม่นึกว่าจะเจอไดโนเสาร์ก็โดนเล่นงานแตกออกเป็นสองทีมอ่าอีกทีมนึงก็เดินแม่งหลงอยู่ในป่าอีกทีมนึงก็มาเจอไอ้ด็อกเตอร์นี่แหละแล้วพระเอกเป็นคนที่แบบนอกจากเป็นทหารแล้วเป็นนักบำบัดด้วยเป็นนักบำบัดแล้วเป็นคนดีไอตัวด็อกเตอร์เหี้ยเนี่ย <laughs> มันแบบมันนั่งว่างๆอ่ะนั่งว่างๆมาเป็นปีแล้วมันบอกว่าแบบจริงๆแล้ว กูจะต้องตายแล้วด้วยนะเพราะว่ากูหนีเขามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางฝั่งโซเวียตจริงๆเขาไม่ยอมหลุดข้อมูลคือกูรู้ข้อมูลไงว่าโซเวียตทดลองอะไรอยู่รู้ข้อมูลการทดลองรู้อะไรพวกเนี้ยเขาไม่ปล่อยมาหรอกแต่เผอิญว่ากูโชคดีกูหนีมาได้ก็กูรอดมาได้มันหนีมาเนี่ยมันอยู่ในตึกร้างสักที่หนึ่งซ่อนตัวใช้ชีวิตไม่รู้จะเอาไงดีไปก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ไงปีกว่าแล้วมันก็ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไม่รู้จะทำอะไรติดยาติดมอร์ฟีนพระเอกเขาก็ฮึดฮัดตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบหุยคนติดยาอุ้ยคนติดยาคนติดยาอุ้ยอุ้ยคนติดยา <laughs> มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือตอนนี้คือพวกอ่ากลุ่มของพระเอกอะที่ถูกส่งมาเนี่ยมันกลับมาเจอกันแล้วมันรวมรวมตัวกันแล้วรวมตัวกันแล้วระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรนะระหว่างนั้นก็ไปเจออ่าไดโนเสาร์บินมั่งเออมีไดโนเสาร์บินมีนู่นนี่นั่นเฮ้ยแม่ง service ไดโนเสาร์แบบเยอะมากผมว่า Primitive War มันได้จุดนี้แหละ service ไดโนเสาร์เยอะดีแล้วไปเจอไดโนเสาร์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแล้วมันจะมี scene ที่แบบต้องเดินเดินทางด้วยเรือเอออยู่บนเรือกันคือตอนเนี้ยมันเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้หัวหน้ามันแบบเหมือนตุกติกไงอืมเหมือนมีลับลมคมในบอกก็ไม่หมดส่งพวกกูมามันก็ไม่แจ้งให้ทราบว่าแบบมีไดโนเสาร์ไหมแล้วพวกกูก็แบบไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่ามันมีไดโนเสาร์อ่ะ มึงหลอกกูป้ารู้แล้วไม่บอกป้าเป็นภารกิจที่แบบเหมือนส่งพวกกูมาตายไหมไม่ได้แล้วตอนเนี้ยกูเริ่มไม่ไว้ใจหัวหน้ากูและข้อมูลที่กูรู้จากไอ้เจ๊เนี่ยก็คือมันจะมีเขาเรียกเทคโนโลยีอ่ะเอ่อที่เป็นอันตรายใครได้ครอบครองไปก็คือไม่ดีทั้งนั้นนะทั้งฝั่งอเมริกันและฝั่งโซเวียตไอ้พวกนี้ก็เลยเหมือนทำตัวเป็นฮีโร่ประมาณนั้นทำตัวเป็นฮีโร่แบบเอางี้ดีกว่าพวกเราต้องไปยุติ อืมไปทำลายไอ้เครื่องส้นตีนนี่เออไอ้ <laughs> พระเอกกับทีมเนี่ยมันก็คิดอยู่นะเฮียจะทำไงดีว่าระเบิดเลยไหม เออระเบิดเลยไหมทหารไงไอ้มีระเบิดมามีนี่มันก็ระเบิดแม่งไปเลยระเบิดทิ้งไม่ต้องให้ใครได้ครอบครองไอ้เจ๊ด็อกเตอร์เนี่ยมันบอกโอ้ไม่ได้ใช้ระเบิดกับไอ้เครื่องนี้ไม่ได้เพราะระเบิดอะทำให้เกิดการ spark มี incursion ส้นตีนเลยไม่รู้อะเอาเป็นว่าคืออันตรายถ้าระเบิดไอ้เครื่องเนี้ยโลกระเบิดด้วยเลย ประมาณนั้นอันตรายมากอันตรายเหี้ยๆแล้ว <laughs> พวกนี้ก็นั่งคิดอยู่เว้ยเหี้ยแล้วแม่งจะยังไงดีวะรู้สึกว่าไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์โซเวียตเนี่ยไอ้เจ๊นี่แหละเป็นคนบอกว่าแบบวิธีที่ดีที่สุดต้องไปถอดปลั๊ก มึงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะน้ำหนักของซีนนะตอนนั้นอ่ะมันดูแบบเอาจริงดิ <laughs> ใช่ไหมไม่พอจังหวะนั้นพอมันคุยกันเห็นมันจะมีไดโนเสาร์คือหนังเรื่องนี้มันจะพยายามนำเสนอด้วยว่าการที่เราถูกไดโนเสาร์ไล่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะมันเป็นสัญชาตญาณของเขา เออถ้าเราเข้าใจและเรารู้จักตัวไดโนเสาร์เนี่ยเราก็จะรู้ว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้ดุร้ายอย่าเข้าใกล้อ่าก็ก็หนีออกมานะครับมันจะมีพวกไดโนเสาร์กินพืชที่แบบเฮ้ยไม่สนใจสิ่งมีชีวิตพวกนี้อยู่แล้วอ่านี่ปลอดภัยใช่ไหมซึ่งไอตัวด็อกเตอร์โซเวียตไอเจ๊นี่แหละเป็นคนบอกเพราะว่าทุกคนก็สงสัยไงว่าไอเจ๊นี่รอดมาได้ไงในพื้นที่ที่มีไดโนเสาร์เต็มอย่างนี้ใช่ป่ะเป็นปีอ่ะเจ๊นี่ก็อธิบายเรื่องไดโนเสาร์อารมณ์ประมาณว่ากูรู้เรื่องไดโนเสาร์ไงกูเลยรอดมาได้กูเข้าใจว่าเฮ้ยพันธุ์นี้มีอาณาเขตการล่ารัศมีประมาณนี้ก็อย่าเข้าไปอ่ะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีแต่ไดโนเสาร์กินพืชอ่ะก็อะไรอย่างนั้นระหว่างแล่นเรือเราก็จะเห็นนะพวกไดโนเสาร์กินพืชลงมากินน้ำกินเนื้อมั่งบรรยากาศแบบบิ้วแบบสวยงามเออให้เห็นไดโนเสาร์ฝั่งดีมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้พวกนี้ก็ยืนคุย <laughs> ภาพที่กูเห็นแบบ <laughs> กูนั่งอยู่ในโรงแล้วเอ้ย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  คือไอ้เจ๊เนี่ยมันเสี้ยนยามากคือพระเอกอ่ะมันเป็นเหมือนแบบคนดีเฮ้ยไม่ได้อย่าห้ามเสพยาคุณต้องเลิกสิคุณต้องเลิกแล้วแม่งบังคับเขาเลิกยาเดี๋ยวนั้นมึงนึกภาพไดโนเสาร์ตรงนั้นมีไดโนเสาร์แบบรอดโอ้โหแม่งพร้อมจะแดกมึงตลอดเวลานางเอกมันก็เหมือนเป็นนางเอกของเรื่องอะไรไอ้เจ๊เนี่ยก็คือให้ไอ้เจ๊เนี่ยแม่งบังคับให้ไอ้เจ๊นี่เลิกยาแล้วต้องเลิกเดี๋ยวนั้นไอ้เจ๊นี่ก็ไม่ได้โอ้โหมันก็เริ่มเสี้ยนยาแล้วไง ของขาดมานานเฮ้ยแม่งเสี้ยนตัวสั่น โอ้ยหนาว โอ้ย โอ้ยหนาวเฮ้ยนั่งนั่งบนเรือด้วยโอ้โหลมตีโอ้ยลมตีโอ้ยหนาวเลยหนาวเข้ากระดูก <laughs> ในระหว่างที่ทหารพวกนี้คุยกันน่ะไอ้เจ๊นี่ก็ย่อง ย่อง ย่องย่องกูเห็นเลย <laughs> เอ้ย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 พวกนายนั่นนั่นนั่นไอ้เจ๊นั่นมันจะไปเอาแล้ว <laughs> ไอ้ทหารฝั่งพระเอกนี่คือเห็นปั๊บนี่ก็คือแบบรีบคว้ากระเป๋าเอ้ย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  <laughs> ซีนมันดูเหี้ยมากอ่ะคือนางเอกแม่งย่องไปจะถึงกระเป๋าแล้วใช่ป่ะนางเอกแม่งกำลังจะคว้ากระเป๋าสักพักทหารแม่งมาคว้า Ophtus มาใหม่อีกแล้ว Hover สองจุดศูนย์ กับเลนส์ Retina X Amber ใส่เล่นเกมก็ได้ใส่ดูหนังก็ดีเพราะว่าเลนส์ Amber เนี่ยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายทำลายเซลล์ในเลนส์ตาได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ถ้าสนใจแล้วแล้วก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยและอย่าลืมนะโค้ด WormMovies ลด หนึ่งร้อย บาทสำหรับชาวหนอนหนังสักพักทหารแม่งมาคว้ากระเป๋าเอ้ยเอ้ยหยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลยคุณต้องเลิกสิพระเอกแม่งก็ด่านางเอกใหญ่เลยว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้เหี้ยมากเลวมากนู่นนี่นั่นส่งบุหรี่ให้ตัวนึงแล้วก็เลิกซะหยุดซะเลิกยา นะครับแล้วก็เอาปืนพกไปวิถีอเมริกันชน แล้วระหว่างนั้นก็มีซีมันจะมีทหารคนหนึ่งที่เหมือนเวลาเขาเป็นมือ sniper เขาแม่นมากนะเออแต่ว่าเขาต้องหึมหำอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมันจะมีเพื่อนซีที่อยู่ด้วยกันคือ sniper เนี่ยเวลาเขาทำงานมันก็จะมีคนที่คอยบอกพิกัดใช่ไหมเออบอกพิกัดการยิงไอ้เพื่อนเขาที่ทำงานด้วยกันน่ะโดนไดโนเสาร์แดกไปแล้วอืมโดนไดโนเสาร์แดกตั้งแต่ในป่านู่นแล้วเพื่อนเขาที่ที่ตายไปอ่ะสอนเขาเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยมึงมึงต้องพยายามแบบเลิกสักทีเลิกท่องเลิกพูดเลยอย่างเงี้ยมันเป็นการส่งเสียงและมันเปิดเผยตำแหน่งมึงเราคือพลซุ่มยิงอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีดราม่าตัวละครมีดราม่าตัวละครอะไรไปซึ่งจุดนี้แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่า Primitive War อ่ะมันแน่นเกินจะใส่ไอ้ดราม่าตัวละครพวกนี้คือผมแค่รู้สึกว่าการที่เขาบิวว่าไอ้ทีมเนี้ยเป็นทีมแบบเหมือนทีมพักการผลงานดีอะไรเงี้ยช่วงเริ่มที่เขาบิวกันอะ แค่นั้นพอแล้วนะเออสำหรับผมอะผมรู้สึกพอแล้วผมรู้สึกว่าอ่าโอเคเซตแค่ว่าไอ้ทีมนี้มันเป็นทีมเก่งมันสามเมื่อกี้มันซีกันมากมีใคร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 ก็ว่ากันไปอ่าตอนเริ่มที่อธิบายอ่ะพอแล้วแล้วก็ทำภารกิจปริศนาด้วยนะภารกิจที่ไม่ไม่รู้ว่าให้ไปทำอะไรให้ไปยืนยันตัวตนว่าทีมที่ส่งไปก่อนหน้านี้หายไปยังไงเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นั้นเกิดอะไรเฮียวิทยุหายไปอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปปั๊บโดนส่งเข้าไปเจอไดโนเสาร์ผมมองว่าพอสถานการณ์มันเริ่มปั๊บตัวละครกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ในสถานที่นี้แล้วแล้วกำลังหนีตายอ่ะผมรู้สึกว่าให้ไอ้พวกนั้นหนีตายไปเลยไอ้พวกดราม่าตัวละครพวกอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องไปโฟกัสมากก็ได้อย่างแบบไอ้เจ๊เนี่ยมันติดมอร์ฟีนใช่ป่ะผมรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นน่ะมันซีเรียสเกินจะมาแบบเฮ้ยมึง ติดยาไม่ดีนะผมเป็นห่วงคุณเลิกยาซะแบบต้านภัยยาเสพติดอะไรเงี้ยมันสถานการณ์มันเกินกว่านั้นไปแล้วอ่ะผมรู้สึกแบบเฮ้ย เอาจริงๆนะการที่ให้แม่งเสี้ยนยาอยู่อย่างเงี้ยแม่งเป็นภาระด้วยซ้ำในสถานการณ์นั้นน่ะความเป็นความตายมีเท่ากันน่ะผมว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงอ่ะวิธีที่ดีที่สุดก็คือให้มันฉีดก่อนสักเข็มนึงแล้วอยู่รอดไปได้สักคืนนึงเพราะว่าไอ้เจ๊นี่พอได้มอร์ฟีนปั๊บมันเฮ้ยมันอยู่ได้นานนะพอได้มอร์ฟีนปั๊บมันโอ้โหลุกขึ้นมาบู๊กับมึงได้แบบโอ้โหเป็นวันๆน่ะเพราะฉะนั้นน่ะเฮ้ยเอามอร์ฟีนให้มันเพื่อให้รอดตายไปก่อน รอดตายไปได้อ่ะค่อยว่ากันเลิกมอร์ฟีนเลิกยาเลิกอะไรอ่ะเออรอดตายไปได้ค่อยว่ากันแต่ตอนเนี้ยความเป็นความตายเท่ากันน่ะให้แม่งอ่ะอัดยาไปเพื่อให้ไม่เป็นภาระต่อทีมจะดีกว่าถูกไหมซึ่งสถานการณ์ความเป็นจริงผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อันนี้คือตัวหนังเขาคงอยากได้แหละเขาคงอยากได้ moment ระหว่างตัวละครแบบ พระเอกกับตัวด็อกเตอร์โซเวียตนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนหลังมันจะมีซีนที่พระเอกแบบพลีชีพด้วยไงเจ๊เนี่ยมันก็ได้บุหรี่ไปมวนนึงแล้วเลิกยาได้เลย <laughs> สุดท้ายเห็นป่ะมันก็ต้องหาวิธีให้ตัวละครตัวนี้มันไม่เป็นภาระของทีมเพื่อ movement ของหนังมันจะได้ไปต่อเพราะไม่งั้นตัวละครตัวนี้มันจะยืนสั่นตลอดทั้งเรื่องมันจะน่ารำคาญใช่ไหมเออสุดท้ายแม่งก็ให้แบบเหมือนบุหรี่ตัวนึงดูดบุหรี่แล้วหยุดเสี้ยนยาที่มันดูประหลาดใช่ป่ะเออแต่โอเคหนังเขาเลือกทางนั้นมันก็ดูเหี้ยไปแต่ว่าหนังอ่ะมันก็ดำเนินไปจนถึงฐานโซเวียตฐานทัพตรงนู้นเลยนะไปถึงเห็นเครื่องเห็นเครื่องสุดท้ายไม่ได้ถอดปลั๊กนะอืมสุดท้ายก็บึ้มทิ้งอยู่ดีแล้วบึ้มทิ้งโลกก็ไม่แตกอยู่ดีไอ้ด็อกเตอร์นั้นก็ไม่ทันได้ถอดปลั๊กถอดปลั๊กอะไรหรอกไปเจอไอ้ท่านนายพลส้นตีนไม่รู้ฝั่งโซเวียตตอนแรกที่มันพูดถึงไอ้นายพลตัวเนี้ย ผมก็นึกถึงแบบ โอ้โหมันต้องแบบดูเกรงขามอะ บารอนซีโมเออเดินออกมาเป็นบารอนซีโมเป็นเรสเกลอะไรอย่างนั้นน่ะมึงนึกภาพว่าเป็นโหแม่งดูหน้าเกรงขามดูแบบสมที่เขาพูดล่ำลือมานึกภาพว่ามีคนพูดถึงไคโดไคโดไคโดกูก็นึกแล้วแม่งไคโดต้องตัวใหญ่ต้องหน้าเกรงขามเปิดตัวมาโอ้โหแม่งเป็นเผ่าคนยักษ์ใหญ่โตหน้าเกรงขามใช่ป่ะอันนี้กูว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนท่านนายพลแบบโอ้โหใหญ่โตมาเดินออกมาเหมือน homeless อะ homeless แต่งตัวคอสเพย์กูจะบ้าเลย <laughs> กูจะล่าแบ้เลย <laughs> ไอ้ท่านนายพลเดินออกมานี่คือแบบเนี่ยเหรอเชี่ยเหมือนคุณลุง <laughs> เหมือนคุณลุงข้างบ้านกูเลย <laughs> ลุงไปเอาชุดใครมาใส่เนี่ยเล่นอีกแล้วซนอีกแล้ว <laughs> แม่งแคสฮามากอ่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ฐานทัพโซเวียตตรงนั้นโดนถล่มยับเลยเพราะว่าไอ้ทีมพระเอกอ่ะเขาวางแผนอืมล่อทีเล็กมาทีเล็กก็มาแรปเตอร์ก็มาบุกเข้ามาฐานโซเวียตพังพินาศยับเยินอุ้ยเพราะว่าไปเอาลูกเข้ามา ทีเล็กเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบมาฆ่าคนมาอะไรหรอกมีคนขโมยลูกเข้ามาไง เออเขาก็มาตามลูกเขามาเห็นปั๊บลูกตัวเองตายกลายเป็นศพนอนอยู่แบบมึงนึกภาพคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมทีเล็กตัวพ่อตัวแม่มันก็โกรธไง เขานี่ละโมโหมึงฆ่าลูกกูอะฮูอะฮูอะฮูพังทิ้งหมดทารถถังโซวงโซเวียตทิ้งหมดนะครับแล้วก็ยาวไปจนไปถึงไปเจอไอ้เครื่องไอ้รูหนอนส้นตีนเนี่ยต้นเหตุเนี่ยเออก็ไม่ได้ไปถอดปลั๊กหรอกกูก็เห็นมึงไม่ทันได้ชี้หรอกปลั๊กอะไรอยู่ไหนก็เนี่ยทะเลาะกันก่อนยืนทะเลาะยืนแพร่มยืนบ้าน้ำลายกันสุดท้ายก็ต้องบึ้มทิ้งพระเอกก็เป็นตัวล่อให้แล้วก็พีชีพบึ้มทิ้งสุดท้ายก็จบเป็นซีนก็เท่หน่อยอย่างน้อยๆผมว่า slow ดูดีกว่าแซ็กชไนเดอร์ต้องขอโทษแฟนแซ็กชไนเดอร์ด้วยจริงๆนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าจังหวะที่เขา slow ตอนท้ายอ่ะมันเป็นจังหวะที่แบบเหมือนเฮือกสุดท้ายก่อนจะรอดแล้วเราก็ลุ้นว่าจะรอดหรือจะตายแม่งเอาเครื่องบินลงมาไอ้ท่านนายพลนั่นเนี่ยแม่งมึงเห็นเล็บไดโนเสาร์เล็บไดโนเสาร์อยู่ที่โต๊ะมึงเบาะแสมันชี้แล้วอะว่าแบบเฮ้ยเฮียไดโนเสาร์เหรอ มากสุดก็คือแม่งบอกเฮียเหรอ เฮ้ยไดโนเสาร์แน่เลยมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะแต่ มันเหมือนว่าไดโนเสาร์จะกลับมามากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้อง get เลยดิแต่อันนี้คือแม่งไม่ get ไปถึงปั๊บยังตกใจอยู่เลยว่าอู้นี่คือเรื่องจริงเหรอเนี่ยเฮียแล้วมันก็ยิงกันอ่าก็เป็นเหมือนจังหวะแบบชี้เป็นชี้ตายเพราะไดโนเสาร์เยอะเลยใช่ป่ะก็ slow หน่อยนึงเท่ๆอ่าก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมในการ slow ไม่ได้ slow พร่ำเพรื่อเดินก็ slow เกี่ยวข้าวก็ slow สไลด์ก็ slow อะไรอย่างเงี้ยยังดีนะไม่ทำกับข้าวกินกันถ้าทำกับข้าวกินกันหั่นหมูคงน่าจะ slow ด้วยของแซก อืมนะครับแต่อ่ะก็ว่ากันไปแล้วก็ slow จบสุดท้ายพระเอกพีชีพพวกนี้ก็ ช่วยโลกไอ้เครื่องนั่นก็ไม่ตกเป็นของใครโดนบึ้มทิ้งไป ใช่ไหมเออก็จบไว้นะครับคือ Primitive War หลายๆซีนน่ะผมรู้สึกว่า ซี จี ดูดีบวกกับการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกร่วมกับ Practical ด้วยเออทำให้หลายๆซีนน่ะดูดีและให้มาเยอะด้วยเออให้มาเยอะด้วยไดโนเสาร์ซีจง ซี จี แม่งมีเยอะมากอ่ะถ้าจะมีเรื่องงาน production ที่ผมอยากจะตำหนิเรื่องนี้ก็คือเรื่องงานถ่ายคุณสังเกตนะว่าช็อตที่เขาถ่ายที่เขาใช้อ่ะมันเป็นช็อตแบบมันไม่ได้หวือหวาสังเกตว่าช็อตที่เขาใช้อ่ะประหนึ่งว่าแบบถ่ายเลนส์มาตรฐานอย่างแบบห้าสิบ สามห้าอ่าอาจจะมียี่สิบจับกว้างเป็น landscape หน่อยเห็นไดโนเสาร์เห็นทุ่งเห็นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปใช่ป่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเหมือนแบบยี่สิบ สามห้าแล้ว cut หน้าไปมาไปมาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูเฉยๆหน่อยมุมกล้องขนาดเฟรมอะไรอย่างเงี้ยมันดูเฉยๆหน่อยมันเลยทำให้ตัวหนังอ่ะมันเหมือนกับคุณกำลังดูหนังแบบหนังแผ่นยุคแบบ เก้าสิบ สองพัน อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอเดียของหนังหนังแผ่นมากมันเหมือนกับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพายุทอร์นาโดพัดเอาฉลามขึ้นมาด้วยแล้วเป็น พายุฉลามไล่กินคนอะไร <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าในช่วงสงครามโซเวียตเนี่ยไดโนเสาร์หลุดออกมา ตายห่า น่าดูไหมทุกคน <laughs> Primitive War อ่ะสำหรับผมอยู่ใน position เหี้ยจนฮาเออ <laughs> มันอยู่ใน position เหี้ยจนฮานะครับเพราะฉะนั้นนะคะแนนที่ผมจะให้ Primitive War ก็สองคะแนน อย่างน้อยๆผมมองว่า ซี จี ไดโนเสาร์เอย Practical เอยอะไรเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ดูดีอยู่บ้างนะครับไม่ไม่ศูนย์คะแนนท่านเดียวใครที่ไปดูมาแล้วก็ลองคอมเมนต์คุยกันแล้วก็เออนี่นะครับผม Ophtus ตัวนี้คือ Hover สองจุดศูนย์ มันบางสัตว์อะเออแล้วไอเลนส์ตัวเนี้ยมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับก็คือมันกันแสงสีฟ้าได้กว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้วยตัวกรอบแว่น Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยบางเบายืดหยุ่นแล้วเกาะติดอยู่กับหน้าใส่สบายใส่ได้นานทำงานนานๆดูหนังนานๆหรือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เออมันสบายเลยไม่ปวดไม่อะไรอย่างเงี้ยสบายใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับหรือไปที่เพจ Ophtus ก็ได้ นะครับแล้วก็อย่าลืมโค้ด wormmovies ลดหนึ่งร้อยบาทครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คือมันเสมอคุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับผมนี่ลาไปก่อนครับ